สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี นะครับให้ญาติธรรมได้รับชมบรรยากาศกันนะครับ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านได้ธุดงค์ถึงหน้า องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุยนะครับ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับในขณะนี้นะครับฝนตกหนักมาก นะครับนี่นะครับเนาะ องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร นะครับท่านธุดงค์ถึงจุดนี้แล้ว นะครับ นี่นะครับพี่น้องท่านก็มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับท่านไม่ได้กลัวเปียกนะครับพวงมาลัยพี่นำไปใส่รถได้เลยนะครับ ใส่หน้ารถได้เลยนะครับพวงมาลัย นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝนตกหนักนะครับนี่ยิ่งหนักไปเรื่อยๆนะครับ คุณป้าท่านร้องไห้เลยนะครับสาธุครับ คุณป้าไว้บูชาเลยเด้อ คุณป้าท่านร้องไห้เลยนะครับเนาะ ดีใจมากนะครับเนาะ ดีใจมากนะครับมานั่งรอหลวงตา
ไม่ต้องแก่ครับ
ฝนตกหนัก
ยกหมดเลยนั่งเลยครับยกเลยครับยกเลย ครับ อะไร ยกน้ำก่อนยกน้ำก่อนนั่งตั้งสติดีๆ
สาธุสาธุ สาธุครับ นะครับ นะครับส่วนด้านหน้านี้นะครับ ญาติธรรมของเราก็มารอกันหนาแน่นมากนะครับ
จับน้ำยกขึ้นนะพี่จับน้ำยกขึ้นครับยกขึ้นเลย
ยกน้ำไว้รอเลยนะครับสาธุสาธุ
อันน้องให้เด็กด้วยนะครับดูเด็กด้วยนะครับ
เด็กร้องเลยแล้วหลวงตายิ้มเลยนะครับ
อันน้องให้เด็กนะครับ
หลวงตาเจอเด็กหลวงตายิ้มเลย
เอาตกลงคิดว่าร้อง
หัวเราะครับหัวเราะ เด็กๆหัว เด็กๆมารอหลวงตา ยิ้มนะครับหลวงตาท่านมาเจอหลวงตาก็ยิ้มนะครับ ให้รับชมรอยยิ้มของท่านนะครับญาติธรรม
ไม่เอานะครับ ยาครับขอครับผมขอยาดอกไม้บูชานะครับผม ครับผม
อีก3 กิโลจะถึงวัด นะครับวัดตาหินช้างนะครับเนาะ หลวงตาจะจำวัดที่นั่นนะครับ วัดตาหินช้างอีก3 กิโลจากอยู่นี้ไป นะครับ
โชคทวีนะครับนักฟุตบอลนะ โชคทวีนักฟุตบอลครับโชคทวีผมรักครับ
นักกีฬาทีมชาติไทย นะครับ
ถ่ายรูปหน่อยพี่
<laughs> สาธุครับผม
นักฟุตบอลขวัญใจ
ขวัญใจพี่ใช่ไหมเนี่ย สาธุครับผม <laughs> มาพี่มานะครับท่านเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
สาธุสาธุแม่จำไว้ครับครับผม คนท้องนะครับคุณ
ของหนึ่งท่านครับ ของหนึ่งท่านนะครับ
แจกน้ำไว้ครับแจกน้ำไว้แจกน้ำไว้ แจกน้ำไว้แจกน้ำไว้ แจกน้ำไว้แจกน้ำไว้นะครับ
สาธุสาธุครับ
น้ำไว้นะครับ ครับผมนะครับพวงมาลัยไว้บูชานะครับ
เก็บพวงมาลัยไว้นะครับ สาธุสาธุครับผม
จับน้ำไว้แต่ไว้
ยกน้ำไว้นะครับยกน้ำไว้รอเลยครับ
วางโทรศัพท์ครับวางโทรศัพท์
สาธุครับสาธุครับ
จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้นะครับ จับน้ำไว้ครับ กระเป๋าวางไว้ก่อนนะกระเป๋าวางก่อนกระเป๋าวางก่อนครับผม
มือถือโทรศัพท์มือวาง
จับออกกันจับไว้ก่อน
ทันไม่ทันไม่รู้ ดู
ครับในช่วงนี้สัญญาณจะไม่ค่อยดีนะครับต้องขอโทษขออภัยญาติธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะ
เงินเก็บไว้ครับไม่เอา
เก็บสตางค์ไว้แล้วหลวงตายิ้มเลยครับ เก็บสตางค์ไว้ก่อนนะครับ นะครับหลวงตาท่านอารมณ์ดีนะครับยิ้มตลอดนะครับ ใช่ไหมพี่
ยิ้มตลอดเลย
ไปคุณแม่ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยเร็ว ไปข้างหน้าเลยครับ ไปแล้วไปข้างหน้าแล้วก็นั่งรอเลยเด้อ ฮะ นะครับคนที่มาญาติพี่น้องเราที่มารอกราบ ไหว้ขอพรหลวงตานะครับหลายท่านก็ตื่นเต้นนะครับเนาะทำอะไรไม่ถูกก็มีนะครับเราก็จะแนะนำท่านไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตามถนนหนทาง นะครับทุกๆเส้นทางที่หลวงตาท่านได้ธุดงค์นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ